เสียบไว้อย่างนี้เลย
ครับ
โอ้โหอันนี้พี่พี่มดเสียบนานยังครับนี่
อันนี้ได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
โอ้มันได้ขนาดนี้เลยพี่มด
ใช่ครับอยากได้กี่เส้นก็เลือกเอาเลยครับ
อ๋อ อย่างต้นที่เห็นนี่คือ
เสียบราก
พี่มดก็เสียบราก
เป็นตอธรรมดาแล้วเสียบรากครับ
นี่ครับวันนี้ผมอยู่ที่บอนไซบ้านมดนะครับสวัสดีครับพี่มด
สวัสดีครับ
พี่มดครับอันนี้พี่มดทำรังนกให้นกอยู่แล้วครับ มาดูนะครับข้างในนี้คือ อันนี้ต้นแคะนะครับพี่มด
ใช่ครับเป็นมะขามใบแคะ
ข้างล่างพี่มดเสียบจนได้ขนาดแล้วพี่มดจะตัดข้างบนทิ้ง
ครับ ใช่จะตัดทิ้งก็เสียดายก็มาเสียบไว้ครับ
ดูพี่มดเสียบไว้อย่างนี้นะครับ คือเอาต้นที่เพาะเมล็ดเหรอครับพี่มด
ใช่ต้นมะขามเล็กๆเพาะเมล็ดอะครับ
ดูครับมาดูไว้อย่างนี้เลย
เสียบใกล้ ครับ
โอ้โหอันนี้พี่พี่มดเสียบนานยังครับนี่
อันนี้ได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
คือ ได้ทั้งแคะแล้วก็ไม่แคะเสียบได้หมดเลย
มันเสียบได้งี้เกือบทุกไม้เลยพี่โต
โอ้โหมันได้จริงหรือเปล่าพี่มด
มันก็เดี๋ยวจะไปดูตัวอย่างมีครับ
โอ้มีตัวอย่างด้วย โอ้นี่มาดู
<laughs>
มาดูครับนี่คือพี่มดเสียบไว้อย่างนี้นะมะขามทุกต้นที่อยู่ตรงนี้พี่มดเสียบมาเลย
เป็นตอเสียบแคะหมดเลยครับ
<laughs> นี่ตอนเสียบต้นนี้ก็น่าจะ
เดี๋ยว
น่าจะถึงเวลา
กิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังเสียบต้นเหลือสร้างกิ่งสองครับ
กิ่งสองนี่ก็จะตัดเสียบเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
นี่ครับนี่พวกนี้ก็เสียบหมดแล้ว
เสียบแล้วครับเหลือเสียบกิ่งหนึ่ง
อ๋อนี่ไง เพราะว่ารอ
บางทีมันเสียบแล้วก็มีไม่ติดมั่งครับมันก็ต้องคอยมาแก้เรื่อยๆครับอย่างอันนี้หนึ่งอย่างนี้อันนี้กิ่งสองกับต้นนะติดแล้วเหลือเสียบกิ่งหนึ่ง
อ๋อ เห็นแล้ว โอ้ยนี่มันต่างกันมากเลยนะ ดูดิแค่กับไม่แค่
ครับ
แค่กับไม่แค่มันต่างกันมากเลย นี่โอ้ยดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เสียบเหมือนกันเลยครับพี่มด
เสียบของครูชัยยงครับต้นนี้เสียบ
โอ้ของครูชัยยง นี่ครับดู อันนี้คือมะขามเพาะเมล็ดนี่แหละ
ใช่ก็โปรเจกต์อย่างที่ผมพาไปดูข้างนอกมาเนี่ยผมจะทำแบบนี้เลย
อ๋อจะทำแบบนี้เลย
ใช่
โอ้แต่ว่าข้างนอกที่เห็นคือจัดรากจะรากจะไม่เป็นอย่างนี้นะ รากจะสวยมากเนี่ยตกกระถางอย่างนี้พี่มดก็เสียบ
เสียบหมดเลยครับ
โอ้โหพี่มดนี่ เอ๊ะแต่ว่าพี่มดก็เสียบนานแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ ผมมาถ่ายแรกๆก็เสียบแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้ก็เนี่ยครับนี่ก็เสียบ
เนี่ยเสียบตอนนี้แล้วก็เสียบอันนี้เป็นต้นขึ้นมาเสียบสองทีครับต้นนี้ต้นนี้ก็ใกล้
โอ้โห มันใช้เวลานานไหมพี่มดกว่าจะได้อย่างเงี้ย
เนี่ยพี่โตเนี่ยลำเนี้ยเนี่ยเสียบยี่สิบห้าเดือนสามหกห้าท่อนเนี้ย
อ๋อมี โอ้มีแท็กวันที่ให้ด้วย
ใช่
เสียบยี่สิบห้าเดือนสามปีหกห้า
เนี่ยท่อนนี้นะครับ
ท่อนนี้
ใช่
อ๋อก็ ปี
ปีนิดๆใช่
ปีนิดๆโอ
ก็ได้เท่านี้ค้รับเนี่ยก็ใกล้แล้วครับ
อืมเนี่ยมะขามแคะแล้วผลลัพธ์ที่พี่มดเสียบรากนะครับ นี่
<laughs>
โอ้โหมันได้ขนาดนี้เลยพี่มด
ใช่ครับอยากได้กี่เส้นก็เลือกเอาเลยครับ
อ๋อ โอ้อันนี้แล้วแต่เราจะถางเล็กถางน้อยใช่ไหมพี่มด
ใช่ใช่คืออันเนี้ยมันเป็นช่วงที่ผมทดลองแรกๆพี่โตก็คือผมเอาเอาต้นใหญ่มาเสียบแล้วมันมันมีปัญหาเรื่องการถ่างมันถ่างยาก
อืม
ที่พี่โตเห็นน่ะทำไมผมถึงเอาเล็กๆเพราะมันถ่างง่าย
อ๋อมันถางง่าย
ใช่ครับ
โอ้ โหนี่ติดทุกอันเลยนะ
ครับ
นี่มาดูต้นใหญ่บ้างต้นใหญ่พี่มดก็เสียบเหมือนกัน
เสียบครับแต่อันเนี้ยคือผมทดลองอะผมลองเสียบแค่สี่แผล
เอารากมาเสียบเลยครับ
ครับผม
อันอันนี้คือราก
คืออันเนี้ยมันเป็นต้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 นเพาะเมล็ดผ่ารากใช่ไหมครับแล้วต้นหนึ่งอ่ะมันจะมีรากรอบผมก็ตัดเอาแค่ฝั่งเดียวเท่ากับว่าต้นหนึ่งอ่ะจะได้รากสามเส้น
อ๋อ อ๋อ
ผมเสียบไปสี่ต้นก็จะได้รากสิบสองเส้น
สิบสองเส้น
ใช่ใช่ทดลองทดลองครับ
อ๋อทดลอง โอ้แต่ก็ติดแล้ว
ติดติดหมดเลยครับ
อ๋ออันนี้คือตัดลงมาแล้วคือต้องติดอยู่แล้ว
ตัดลงมาแล้วก็แตกใบอะไรสมบูรณ์หมดแล้วครับ
นี่ครับดู อันนี้ก็เป็นมะขาม มะขาม บ้านๆเรานี่แหละอันนี้เป็นมะขามแคระ
ครับ
โอ้มะขามแคระเดี๋ยวนี้มาแรงนะพี่มด
มาแรงมากๆครับ
เนี่ย
แต่เขาเป็นไม้ที่น่าเล่นจริงๆ
ใช่มันสวยมาก
ถ้าถ้าเลี้ยงเขาดีๆอ่ะถึงเขาจะเป็นตาสลับอ่ะ แต่เขาเหมือนไม้ตาคู่เลยเพราะข้อมันที
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วใบพออ่า เป็นบอนไซจบแล้วหูคือสวยมาก
เล็กเล็กมากๆครับ
เห็นอย่างของอาจารย์ประดิษฐ์ต้นนั้นก็สวย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยของพี่มดก็มีต้นหนึ่งต้นนี้
ตรงต้นมาตรฐานลากรอบ
ตรงต้น นี่ครับนี่คือใบเล็กมาก
ตอนนี้กำลัง
นี่โคตรเล็กเลยยิ่งใบใหม่ยิ่งเล็ก
ก็ ตอนนี้กำลังฟูกระเซาะกระเซิงอยู่ครับเพิ่งตัดใบแตกใหม่อยู่
อืมอย่างต้นที่เห็นนี่คือ
เสียบราก
พี่มดก็เสียบราก
เป็นตอธรรมดาแล้วเสียบรากครับแล้วก็มาเสียบแค่อีกทีหนึ่ง
อ๋อ ต้นนี้คือโดนเสียบตั้งแต่
ราก
ตั้งแต่รากจนปลาย โอ้โห เออมันทำได้ขนาดนี้นะ มนุษย์ยังศัลยกรรมใช่ไหมพี่มด
ใช่ใช่ใช่
มนุษย์ยังศัลยกรรมต้นไม้มันก็ต้องศัลยกรรมได้นะ โอ้สุดยอด นี่ครับเอามาให้ดูนะครับว่ามัน เสียบได้แล้วก็สร้างได้จริงๆนะครับใครอยากทำก็ลองทำดูนะครับ คือมันมันก็จะไม่ยากนะครับพี่มดแต่ว่าก็ต
คือ้แรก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 ๆอะเราก็อาจจะยังไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็ไปถามผู้รู้แล้วเราไปถามเนี่ยที่สำคัญคือกลับมามันต้องลงมือทำเลยพี่โต
องมีเทคนิคส่วนตัว อืม
ถ้าถามแล้วก็ปล่อยไปอะมันก็ไม่มีผลอะไรหรอกครับ
ไปเนี่ย ไม่มีผลใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> โอเคนี่ครับก็เป็นเทคนิคอีกดีๆอีกอันนึงนะครับที่ทำได้จริงแล้วก็เห็นผลจริงนะครับขอบคุณบอนไซบ้านมดมากๆนะครับที่ให้เทคนิคดีๆนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ